อยากให้พ่อแม่เป็นสองคนได้เอามาคุยกัน ว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อให้คล้ายกันขนาดนี้
อืมอาจจะเป็นพรหมลิขิต
ว้าย
เฮ้ย
เราข้ามจาก วาย เอส แอล มาเป็นตัวนี้ได้ไหมพอดีมัน
สงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไรมันเด่นสะดุดตา
โอ้มัน มันแพงอ่ะ มันแบบมันไม่ถามไม่ได้ ว้ายเห็นไหม
ใช่คือมันแพงมาก
ว้าย
เพราะว่าอันนี้คืองาน handmade
แต่มันไม่เจ็บใจเท่ากับซื้อมาแล้ว
คือมันเอาไม่อยู่อะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดในตู้แจ็คกี้ด้วย
จริงป่ะ แล้วในช็อปเนี่ย มันแสนห้าเลยนะ ตอนนี้สี่พันห้าร้อยดอล
อืม ในเกงยีนที่รู้สึกว่าใส่แล้วไม่ได้ดูแบบเยอะขนาดนั้น
ไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นสำหรับแจ็คกี้ไง
พังตู้จริงๆอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
คือตู้ที่บ้านพังอยู่แล้วอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะค้นเจอเราไปทัวร์หรือว่าแบบไปต่างประเทศอะไรก็จะชอบใช้แบบนี้แล้วก็แพง
<laughs> อ่า
มากเพราะมันเป็นหนังแกะ
อืมเป็นหนังแกะจริง
ชอบอ่ะ
แม่ กี่บาทคะใบน
<laughs> อ่าแสนสี่แสนสี่แสนห้า
ี้ จะปวดอยู่นะ ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่ หกแสนห้า นี่ไง นี่ไงเธอเชื่อฉันหรือยัง
จริงเหรอ เรือนนี้ได้มาเป็นของขวัญ
ว้ายจากไก่
ใช่มีคนซื้อให้
ว้ายจริงหรือเปล่าว่าใคร่อ่ะ
ใช ไม่บอกความลับ
ว้ายว้าย
<laughs> มีคนซื้อให้มีคนซื้อให้เป็นของ
ยังไงต่อเล่าสิ